สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะ หรือว่าท่านที่อยู่ในลัคนาราศีกรกฎนะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปความรักค่ะ เขารู้สึกอย่างไร เรารู้สึกอย่างไรนะทำนายตั้งแต่วันที่ 16 นะคะ มีนาคมจนถึง 16 เมษายน 2562 นะคะ ชาวราศีกรกฎก็เกิดตั้งแต่วันที่ 22 มิถุนาจนถึง 23 กรกฎาคมนะคะ หรือว่าถ้าเกิดท่านที่อยู่ในลัคนาราศีกรกฎก็ได้นะ ใครอยากทราบลัคนาก็สามารถที่จะกดลิงก์หากันได้นะคะ ดู ascendant นะ แต่ต้องทราบเวลาแล้วก็สถานที่เกิดนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลย เป็นความการธีมความรักกันก่อนนะคะ เขาในความสัมพันธ์นี้นะคะ โชว์อะไรกันนะ New love นะคะ A new person has stirred your romantic feelings. ความคิดนะคะ Reconciliation นะคะ Someone from your past is returning to your life นะคะ มีการกลับมาด้วยนะคะ ความคิดเนี่ยคือเราอาจจะยังรู้สึกกับคนเก่าๆนะคะ หรือว่าอยากจะ return นะคะ หรือว่ามีการคิดถึงด้วยนะในเรื่องของความสัมพันธ์ หรือว่าบางคนมีคนเก่าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ความรู้สึกลึกๆนะ wedding นะคะ This situation involves marriage นะคะ สถานการณ์นี้เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการแต่งงานด้วยนะคะ หรือการจดทะเบียนนะ ต่อมานะสิ่งที่โชว์ในความสัมพันธ์ตอนนี้นะคะ Give your relationship a chance. Work on your partnership นะคะ ให้โอกาสในความรักอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็มันเป็นการที่ ปลดปล่อยสิ่งที่ไม่ดีเก่าๆออกไปนะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่กันนะคะ เพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ไปอีกระดับหนึ่งบางครั้งเนี่ยอาจจะต้องมีการ เข้าใจมีความเข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้นนะ เรามาดูสิ่งแวดล้อมที่มีผลกระทบนะคะกับความสัมพันธ์ Chemistry นะ There's a strong magnetic attraction here นะคะ คือความสัมพันธ์เนี้ยใครๆมองก็จะมองว่าเอ้ยทั้งคู่เนี่ย มีเคมีที่เข้ากันอะดูแล้วแบบเอ้ยเหมาะสมนะคะ Near future action นะคะ Attraction you attract romantic love by enjoying this moment freely นะคะ คือในเรื่องของอนาคตที่จะเกิดอันใกล้เนี่ยต้องบอกว่าเรากับเขาเนี่ยมันจะมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน แล้วก็มีโอกาสที่จะใช้เวลาร่วมกันด้วยนะคะสำหรับความสัมพันธ์ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะในส่วนของตัวเราเองนะเป็นความรู้สึกของเรานะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูของเขากันต่อนะ อันนี้ดูของเราก่อน สิ่งที่เราโชว์ในความสัมพันธ์นะคะ ใน New Love นี้คืออะไร Knight of Wands นะคะ จริงๆเนี่ยตัวเราเองต้องบอกว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรก็ทำด้วยความแบบมี passion มีความแบบ เขาเรียกว่ามีแรงปรารถนาในการจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะแล้วก็ในเรื่องของความรักเนี่ยก็มาเพราะว่าแรงดึงดูดเลยอะมันมี passion มันมีความรู้สึกหลงใหลซึ่งกันและกันนะคะ ตัวเราเองรู้สึกว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นอะไรที่ดึงดูดตัวเราเองเข้าไปมากๆเลยอะบางคนก็มีโอกาสที่จะได้เจอความรักใหม่ด้วยนะคะ มันเป็นความรักใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นน่ะนะคะ เราเป็นคนมีเสน่ห์นะ แล้วก็มีโอกาสที่มีคนมาชอบด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ สิ่งที่เราคิดเนี่ย อยากจะประสบความสำเร็จในความรักครั้งนี้นะคะ การกลับมานะคะ อาจจะเป็นคนเก่าๆที่กลับมา แล้วก็เป็นความรักครั้งใหม่ ซึ่งเราก็อยากที่จะประสบความสำเร็จในรักครั้งนี้ แล้วก็อยากจะให้ความรักครั้งนี้ มันเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ แล้วก็สมใจดังที่เราปรารถนานะ แต่ทีนี้มันอาจจะต้องมีผ่านอุปสรรคหรือว่าการเรียนรู้อะไรบางอย่างนะคะ เดี๋ยวเราลองดูนะว่าความรู้สึกลึกๆของตัวเราเองเนี่ยคืออะไรนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎ Four of Pentacles นะคะ ความรู้สึกของเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย มันเหมือนกับมีอะไรบางอย่างที่เรายังไม่กล้าที่จะเปิดเผยออกมาทั้งหมดนะคะ แล้วก็ยังมีความรู้สึกว่า ขอดูสถานการณ์ก่อนนะคะ แต่ว่าลึกๆแล้วเนี่ยมันจะมีในเรื่องของการแต่งงานเข้ามาเกี่ยวข้องนะ ความเขาเรียกว่าการ commitment ระยะยาวด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบสิ่งที่โชว์ในตอนนี้นะ The Lovers นะคะ Give your relationship a chance เนี่ยบางครั้งเราอาจจะต้องให้โอกาสในเรื่องของความรักอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ Seven of Wands นี่อยู่พลังทางใต้ไพ่เนี่ย มันเป็นไปได้นะที่เราเนี่ยจะรู้สึกว่าบางคนก็มี choice มาให้เลือกมีมากกว่า2คนนะคะ แล้วก็คือเหมือนกับว่าในสถานการณ์นี้มีมากกว่า2คน อาจจะมี3คน แล้วเราอาจจะตัดสินใจที่จะไปต่อกับใครคนใดคนหนึ่ง หรือว่าเรามีใครอยู่แล้วก็คนเก่าๆเข้ามานะคะ มันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ เราจะต้องตัดสินใจด้วยนะ บางคนอะเราอยู่ของเราดีๆ มีคนเก่าๆกลับมาทำให้เรารู้สึกสงสัยทำให้เรารู้สึกว่าเราจะทำยังไงดีนะคะ ไม่ค่อยมั่นใจ นะคะ กับสิ่งที่เรามีอยู่มันคือสิ่งที่มันเรียกว่าคาม่านะคะ มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องเจอแล้วก็จะต้องตัดสินใจเพื่อที่จะผ่านตรงนี้ไป แต่ถ้าเกิดบางคนที่ยังไม่มีใครนะ ต้องบอกว่าเราอาจจะมีโอกาสที่จะได้คนเก่าๆกลับมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูสิ่งแวดล้อมภายนอกกัน ที่ส่งผลกระทบนะในความสัมพันธ์นะในส่วนของเรา Queen of Pentacles นะคะ เราต้องการหาความมั่นคงอะในเรื่องของความรักนะ Seven of Swords นะคะ อยู่ในสิ่งที่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้ ต้องระวังนะสำหรับใครที่มีคู่แล้วว่าบางครั้งบางคราวเนี่ยเราอาจจะต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่างที่ให้มันถูกต้องนะคะ แล้วก็ให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดี ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเราไม่มีใจให้กับคนที่เราอยู่ปัจจุบันนี้แล้วอะเราก็ต้องแบบ ตัดสินใจทำให้มันถูกต้องนะคะ เดี๋ยวไม่งั้นน่ะมันจะทำให้เรารู้สึกว่าทุกข์ทีหลังอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือบางคนน่ะอาจจะได้ไปเจอคนที่แบบ ไม่ได้ตรงตามสเปคของเรานะคะ ที่เราเคยคิดมาก่อนน่ะเป็นคนที่แบบแหกกฎแหกกติกาทุกอย่างที่เราเคยคิดเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากลับกลายเป็นว่าเฮ้ยเรารู้สึกดีอะนะคะ เพราะว่ามันมีความผูกพัน กันอยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งเขากันนะคะ ว่าเขารู้สึกอย่างไร เรามาดูว่าเขาโชว์อะไรกันนะคะ ในความสัมพันธ์Ten of Wands นะคะ Ten of Wands กับ New Love นะ แล้วก็ Ace of Swords อยู่ข้างล่างนะคะ บางครั้งเนี่ย ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย คือเป็นความรักครั้งใหม่ก็จริง แต่ว่าต้องบอกว่ามันต้องอาศัยเวลานะคะ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยเหมือนกับ คือเหมือนเจอเรื่องราวอะไรที่เกี่ยวกับความรักที่มันเป็นต้องแบกต้องรับภาระตรงนี้เอาไว้ค่ะ แล้วก็คือเท้าแต่เท้ายังก้าวเดินไปต่อนะ แต่มันรู้สึกเหนื่อยรู้สึกล้านะ คือบางครั้งเนี่ยการที่เราปรับจูนทัศนคตินะคะ แล้วก็เข้าใจกันเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีในความสัมพันธ์นะ เขาคิดยังไงนะคะ เขารู้สึกว่าเขาจะคิดยังไง The Magician นะคะ เขาเนี่ยเป็นคนที่แบบเก่งอะแล้วก็เป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีความสามารถอะนะคะ ทีนี้ เรามีโอกาส คือความคิดเนี่ย คือเราอาจจะคิดที่จะ return หรือว่าคิดที่จะแบบกลับมาคบกันนะคะ ทีนี้Six of Wands นะ กลับมาคบกันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ด้วยนะ ตัวเขาก็รู้สึกเหมือนกันนะ เขาก็คิดเหมือนกันนะคะ หรือว่าเป็นกลอุบายที่เขาแบบตั้งใจอะที่อยากจะกลับมา แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เขาเองก็คาดหวังแล้วก็รออยู่ที่จะกลับมา แล้วก็ตัวเราเองก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เรารอคอยด้วยอะ King of Swords นะคะ เป็นสิ่งที่นี่ไง เขาตัดสินใจเขาคิดแล้วอะเขาตัดสินใจแล้วอะที่จะกลับเข้ามาในชีวิตเราอีกทีนึงอะ เรากลัวเหมือนบางครั้งเราก็กล้ากลัวไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่านะคะ กลัวว่าจะเสียใจอีกหรือกลัวว่าจะไปไม่รอดอะ Five of Pentacles นะคะ สิ่งที่โชว์ในตอนนี้ คือเขาเองก็โชว์ว่าเขาเหงาเขาคิดถึงเรานี่แหละ แต่เราต้องตัดสินใจนะว่าจะเลือกทางไหนนะคะ ในช่วง 16 มีนาจนถึง 16 เมษายนมีโอกาสมากๆนะคะ ที่คนที่เราเคยรู้จักคนที่เราเคยคบคนเก่าเนี่ยจะกลับเข้ามา แล้วก็มาด้วยความสงสารจากเราอะนะคะ โดยมันเป็นแบบ tricky <laughs> โดยคือมันเป็นลักษณะแบบ trick อะคือ tricky คือแบบว่าอาจจะแบบหลอกล่อเพื่อที่จะให้เรากลับไปนะคะ ใครที่มีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วต้องระมัดระวังนะคะ มีโอกาสที่เราจะหวั่นไหวนะ external influence นะคะ โอ้ยตายละ Ten of Swords เนี่ย คือเขาเองอะจบไง จบกับสิ่งต่างๆ ที่มันไม่ดีกับเขามานะคะ มันเลยทำให้เขากลับมา เพราะเขายังรู้สึกว่าเขายังรู้สึกกับเราอยู่อะ Near future นะคะ ออก2ใบนะ เดี๋ยวเราเอาใหม่ โอเค Six of Pentacles นะคะ ก็ หลายคนก็ไม่สามารถที่จะต้านทานในเรื่องของความรู้สึกนี้ได้ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะว่าบางครั้งเรารู้สึกว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ใช่ เป็นความรักใหม่ๆ ที่กับคนเก่าๆที่มีความผูกพันกันอยู่ แล้วก็ตัวเราเนี่ยกับเขาเนี่ยก็อาจจะเหมือนกับว่า รู้สึกถึงกันอะพอเขากลับเข้ามาเราก็เหมือนเวลคัมแล้วก็เราก็แบบยินดีด้วยอะเลยทำให้บางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกว่าคุยกับใครอยู่หรือว่ามีคู่กับใครอยู่เราอาจจะต้องตัดความสัมพันธ์นั้นไปเพื่อที่จะมาเจอกันอีกกับอีกคนนึงก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องบอกว่าต้องมีสติให้มากๆนะคะ แล้วก็เลือกสิ่งที่มันใช่จริงๆสำหรับเรานะคะ นะ สำหรับคนโสดนะคะ ก็จะมีความรักครั้งใหม่เนี่ยแหละนะคะ เป็นความรักที่กลับเข้ามานะคะ แล้วก็เป็นความรักที่เรารู้สึกว่า เป็นสิ่งที่เราก็ไม่ค่อยกล้าที่จะแบบ เปิดตัวเท่าไหร่นะ คือเปิดเผยใจเท่าไหร่นะ เพราะว่ากลัวว่าจะผิดหวัง แต่ว่าเราก็คิดนะคะว่าถ้าเกิดเราคบแล้วก็อยากจะคบไปถึงขั้นแต่งงานเลยอะอยากจะแบบถึงขั้นที่คอมมิตเมนต์ในระยะยาวๆอะแต่ว่ามันก็มีบางอย่างที่เราก็ยังไม่อยากจะหยุด เพราะว่าเราอยากที่จะพิสูจน์หรือพิสูจบางอย่างก่อน ถึงแม้ว่าคนคนนี้จะมีเคมีกับเราก็ตามนะคะ แต่สิ่งที่เราโชว์เนี่ยคือมันเหมือนกับว่าเราอาจจะต้องตัดสินใจบางอย่าง เกิดขึ้นในเรื่องของความรัก บางคนก็อาจจะมีคนคุยมากกว่า1คนนะคะ แล้วก็ต้องตัดสินใจ แล้วก็หรือว่าบางคนเนี่ยมีความรู้สึกว่าคุยกับใครอยู่แล้วอยู่ดีๆคนเก่าเข้ามาอุ้ยทำยังไงดีก็ต้องตัดสินใจนะคะ แล้วก็เรารู้สึกสงสารแล้วก็ อยากที่จะแบบ support เขาอะเพราะเขามาในแบบที่แบบ ขอความเห็นใจเราเลยนะคะ คนคนนี้แต่ว่า นี่คือสิ่งที่เขาโชว์อะแต่ว่าจริงๆแล้วเขาอาจจะเป็นคนที่แบบตัดสินใจมาแล้วว่าจะแสดงออกแบบนี้กับเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้เนี่ยในอนาคตอันใกล้บางทีเราอาจจะต้องแบบเหมือนดูดีๆนะคะแล้วก็พิจารณาดีๆตัดสินใจดีๆกับสิ่งที่เข้ามานะคะว่าเขามาทริกกี้เขามาอะไรเราหรือเปล่าแล้วจริงๆเขารู้สึกยังไงมันตรงกับที่เขาแสดงออกไหมนะคะแล้วถ้าเลือกเนี่ยก็ต้องใช้เวลานะคะค่อยๆใช้เวลาตัดสินใจที่จะเลือกอะไรเพราะว่ามันจะส่งผลกับเราในระยะยาวเหมือนกันนะในครั้งนี้นะสำหรับคนโสดนะคะค่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูคำแนะนำกันค่ะ ค่ะต่อมานะเดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำสำหรับชาวราศีกรกฎหรือว่าท่านที่อยู่ในลัคนาราศีกรกฎกันนะคะเพื่อที่ว่าจะให้เราผ่านเหตุการณ์ต่างๆได้นะแล้วก็มีความสุขนะคะ ไม่ว่าจะเจออะไรก็แล้วแต่นะแล้วก็ทุกสถานะเลยนะคะขอ3ใบนะ นะคะ โอเค พลังที่อยู่ใต้ไพ่นะคะ Appreciate this moment. Each and every situation has an opportunity to grow and find love นะ ทุกสถานการณ์นะคะก็จะมีโอกาสที่อยู่ในนั้นแล้วก็เป็นการค้นหาความรักนะคะขอให้เราแบบ appreciate this moment คือเราชื่นชมเรามีความสุขกับสิ่งที่เราเป็นนะตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรก็แล้วแต่มันคือทุกขณะน่ะมันมีความหมายนะคะในเรื่องของ การเข้าใจในเรื่องของความรักประสบการณ์ในเรื่องของความรักการที่เราจะไปเจอคนที่ใช่นะคะหรือแม้กระทั่งว่าการที่เราได้เรียนรู้เพื่อที่ว่าจะเข้าใจตัวเองด้วยนะคะมันไม่ใช่แค่ว่ามันเป็นการเรียนรู้ในเรื่องของความรักกับคนอื่นเท่านั้นแต่เป็นการที่ทำให้เราได้พัฒนาแล้วก็เข้าใจตัวเอง นะคะโอเค back to what you love นะคะนี่ไง Your current situation is giving you an opportunity to re-evaluate what you want นะคะโอกาสต่างๆจะเข้ามาหาเรานะคะโดยเฉพาะคนเก่าๆนะคะจะมีโอกาส back กลับเข้ามานะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักนะคะมันเป็นสถานการณ์ปัจจุบันอะแต่ว่ามันเป็นการที่เราจะได้แบบทบทวนสิ่งต่างๆแล้วก็มีโอกาสที่จะได้แบบประเมินสถานการณ์ที่เราเป็นนะคะ หรือถ้าเกิดใครไม่ได้มีคนเก่าเข้ามาต้องบอกว่าความสัมพันธ์น่ะมันจะมาอยู่ในจุดที่เราอาจจะต้องมีการทบทวนเรื่องราวต่างๆหรือว่า ถ้าเราไม่มีเหมือนไม่ได้มีแฟนไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์เราเป็นคนโสดเนี้ยก็คือมันเป็นการเข้าใจตัวเองนะคะการที่มาคำนวณมาประเมินตัวเราเองนะตอนนี้ว่าสรุปแล้วเนี่ยอะไรนะที่เราต้องการนะคะโอกาสอะไรนะที่เข้ามาหาเราแล้วเราลืมมองไปหรือเปล่าหรือสิ่งไหนๆจริงกันแน่ที่มันเป็นความรู้สึกลึกๆของเราที่เราต้องการนะคะอันนี้คือเป็นสิ่งที่สำคัญคือเราจะได้รู้จักตัวเราเองมากขึ้นแล้วก็ค้นหาสิ่งที่เราต้องการมากขึ้น นะคะ Receive with love and appreciation นะคะ Receiving something lovely from others is a way of showing love นะคะ บางครั้งใครเขาให้อะไรเรามา มันไม่ว่าจะเป็นสิ่งของที่แตะต้องได้หรือว่ามันเป็นความรู้สึกที่แตะต้องไม่ได้อย่างเงี้ย ก็ขอให้เรารับนะคะ รับสิ่งนั้น แล้วก็ด้วยความแบบ เนี่ย appreciation appreciate appreciation คือด้วยความแบบ ความพอใจด้วยความพึงพอใจอะเพราะว่าบางอย่างเนี่ย มันเหมือนกับว่า มันเป็นการตอบสนองที่ดีในเรื่องของความรักอะค่ะการแสดงออกถึงความพอใจในสิ่งที่เราได้ ถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าคนคนนี้ไม่ใช่หรืออะไรก็ตาม แต่ว่ามันคือความแบบขอบคุณนะที่ทำให้เราได้เรียนรู้ หรือต่อให้เราไปต่อไม่ได้ แต่ว่ามันขอบคุณนะที่ทำให้เราได้รู้จักคำว่ารักมากขึ้น หรืออะไรก็แล้วแต่มันเป็นสิ่งที่เราจะสามารถตอบแทนหรือว่าเข้าใจในเรื่องของความรักได้ นั่นก็คือว่ารับสิ่งนั้นมานะคะ รับสิ่งนั้นแล้วก็เรียนรู้นะคะ มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะ Be willing to express love นะคะ When we express love, we begin to receive more love นะคะ เกี่ยวกับการรับการให้เลยอะนะคะ แล้วก็บางครั้งเราอาจจะต้องโชว์แสดงออกถึงสิ่งที่เรารู้สึกบ้างนะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งมันจะมีความกลัวหรือว่ามันมีกำแพงบางอย่างที่ทำให้เราไม่อยากที่จะแสดงออกถึงอารมณ์นี้ แต่ว่าถ้าเราไม่แสดงออกเลยเนี่ย เราก็จะไม่รู้ว่าการที่ เราได้รับมันเป็นยังไง คือเราต้องให้นะคะ แล้วเราก็ต้องโชว์สิ่งที่เรามีให้กับคนอื่นน่ะ แล้วเราจะสัมผัสได้เลยว่ามันจะมีพลังงานดีๆกลับมาหาเรานะคะ แต่เราจะต้องเรียนรู้ก่อนว่าสิ่งที่เราจะโชว์มันเป็นความรักจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าเป็นความอยากหรือเป็นความต้องการของเราอย่างเดียว ความรักคืออะไรนะคะสำหรับเรานะคะ ความรักมันคืออะไร แล้วเราจะแสดงออกในเรื่องของความรักยังไง อันนี้เป็นสิ่งที่เราอาจจะต้องมา re-evaluate นะคะ คือทบทวนแล้วก็ ลองมองตัวเองในมุมใหม่ๆ ลองพิจารณาตัวเองนะคะ มันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แล้วเราก็จะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้น แล้วเราก็รู้สึกว่าพอใจ แล้วก็รู้สึกว่าโอเค ยอมรับกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ได้ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณนะสำหรับชาวราศีกรกฎที่ติดตามกันนะคะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็แชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ